บันี้ครั้งที่18ตรงกับวันที่27เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช2568ข้าพเจ้านายอดิเทพบู้ครองหน้า Facebook อดิเทพรหัส307 ขอเปล่งวาจาสัตยายายพุทธมตลถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและเป็นอาจารยาบูชาแด่องค์พระขวัติเทเจ้าองค์หลวงปู่ปสํมเร็จ์ลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณนีขอเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงมาอนุมโมทนาในการสวดสัตยายของข้าพเจ้าในครั้งนี้ <c oughs> ขออนุภาพเห่งคุณะรัตนตรยัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัตยายมูลต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสัมันตาจักวาเลสุอัตาคันฉันตุเทวตาสัทธมังมุริราชสัสุรันตุสักขโมกทังสักเคกามีจลรุเปสิลิสิกันทะเตจะทะลิเควิมาณนีที่เปรัตเถจะคามีตรุวนะคะขันหนึงเจหาวตุเขเตกุมพาจายันตุเทวชรละละวิสเมยคัมพนาคาตัน ติถันตาสันติเกียรติยังมณีวจนะนงสาธุโบมีสุนันตุธรรมัสสวนะการุอิยัมพัทันตาธรรมัสสวนะการุอิยัมพัทันตาธรรมัสสวนะการุอิยัมพัทันตาบุตรส่วนนมังการสิทธิคาถานโมตัสสะพระขัตตวอาราธโตสมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระขัตตวอาราธโตสมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระขัตตวอาราธโตสมาสัมพุทธัสสะบุตรส่วนสัจจกิริยาคาถา นัตถิมีสรลนังอันยังพุทโธมีสรลนังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะสุตติมิหุนตุสัพพะธานัตถิมีสรลนังอันยังธรรมโมมีสรลนังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะสุตติมิหุนตุสัพพะธานัตถิมีสรลนังอันยังสังโฆมีสรลนังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะสุตติมิหุนตุสัพพะธาบทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาธิกาคาถามหากรุณิโกนาโถหัตไยสัพปานีนังปุริตวะปารมีสภาปโตสัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะสัจจวัชนะมาหูตุสัพพุทธปัตถวามหากรุณิกูาโถหิตยสัพปานินังปุริตวปารมีสภะปตสัมโพติมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชนะมาหูตุสัพพุทธปัตถวามหากรุณิกนาโทสุขายสัพปานินางปุริตวปารมีสภาปตตสัมโพติมุตมะมังเอเตนะสัจจวัชนะมาหูตุสัพพุทธปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสตังเอกังสมายังพระขวาสเกสุพิหารติกาปีละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเกตนะสิตที่ป็นมัติหิพิขุสเปหิสเปหิวะอะระหะตหิทัศหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยโพเยนัชนิเบตาหุนติพะกวันตังทัศนัยะพิขุสังกัญจะอัตโกจตุรังสุตวัสสกายนิการังเทวานังเอ ตาสะโมสิอยังโขพัคกวาสกีสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวณีมหาตาพิคุสังเกตนะเศรษฐีปัจจามาตหิพิคุสเตหิสเปหิวะอรหันตหิทัสสิหิเจกวะกะาตุหิเทวตาญปุญญานัสสิปบตาหุติพัควันตังทัศนัยยะพิคุสังกัญจะยานุนะไม่ยงปิญญนะพัคกวัตินุปัสสังกมิยมะอุปัสสังกมิจตวะพัคกวันโตสันติกีปจิกกะคาถาปัสยามัติอิตโคตาเทวตาเสยทธาปินะมะภะละวะปุริโสสมันที่ตังวาพาหังปัสสะ เดียภาษาริจังวาพาหังสัมมิชยเอกวาเมวัชุทาวระสิสุเตวิสุอทตระหิตาพระขวันตูปัตุระหังสุอัตคูตาเทวตาพระขวันตังอภิวาติตวะเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังสิตาโคเอกาเทวตาพระขวันตูสันติเกอิมังคดังอภัสสิมหาสมายุภาวะนันสมิงเทวกายะสมาขตาอาคตัมหะอิมังธรรมะสมายังทักขิตตาเยวะอัปปาราทิจสังคันติ อะตะکو پراเทพاتا بھگوانتو سندیکے ایمنگا تھنگاپاسی تتراپیکاپو سماتا ہنگو چیتتام اتت نو اوشوکمنگو ساراتی ونیتا نیکا میتوا انترا نی راکنتی پتیتاتی اتےکو پراเทพاتا بھگوانتو سندیکے ایمنگا تھنگاپاسی چیتوا شیلنگ چیتوا پلیہنگ اینت شیلنگ اوہ چمے ساتے چتین کنتی پوتھا بمالا اتو کماتا چوتھنتا سوسو ناخاتی اتےکو پراเทพاتا بھگوانتو سندیکے ایمنگا تھنگاپاسی Yagyati putang saranang kata senate, kami senti apaya puming pahaya manusang te hang te wakayang periburin senti te. Atako pakawa pikuk amatisi iapunyena pikawi ta sasukarukata tusu te wata, sani padita honti tata katang tasanaya pikusang kanya. Yapiti pakikawi ahisung, ati tamathanang arahanto sama saputa te sampi pakwantanang itapadamayewa te wata Yabite pikawe pwisanti atal matanang aranto sama-sambota. Desampi pagwantanang itapadamayewati watasani berita pwisanti. Sayatapi mehang etarahi. Aji kisami pikawe dewa kajanang namani. Kiti kisami pikawe dewa kajanang namani. Teti sami pikawe dewa kajanang namani. Tangsunata satukam manasikalota pasit samiti. Iwan pante dikote เจโลกรรมโนกัสสัมมิงยทาคุมภาตะเสติสาเตสิตาสิริคภลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหะเวณีสังนิราโลหะมังสาวิสัมปุโนอุทาตะมนุษสาวิปัสสนามังเวลาปินอยู่ปะจะเทวะจิตเจตวาวันนี้ก็ปิดละเวทเวตะตุอะมิจิ ย่สัมปตหุยานังอมุุมัสนงอภิเกสตสมาตงสาสังอสสสตริงสตังอิิสัสนังอมุุะมัตตงอภิเกันตมาตางที่อากจะพาผู้เช่าองตั้จะสะังอภิญญาเจ้าวิกิตมารจะขมาตอมิจิตสาสาวกสสสีนีรเตทวกายะอภิกันตาเตวิชานาิกวเยวหังกิติอิสามิิรานิอนุปุ p s ตตสัญญาขาวยขาคุมปากิลทวาิทธิมันตชิติมันตนันวันตุยสัินุมรรมะ

วิสามิตาปัจจายะสังจะขายนะนะตะวันนีหนูอิติมันตุชิติมันตุวะนะมันตุยัสสะสิโนมุทธะมานะอภิกามุงปิคุณังสัมมังติงวะนังกุมภิโรจะคังหิโกไปปุณณัสสะวิทิเสนะังปิญโญนะสตัสสะจะคังจะขายังปะริโยปะสัตติกุมภิโรจะคังหิโกโสปะภาสะสัมมังติงวะนังปุริมันจะติสังฆาจัตตะตะรัโฐปะสาสัตติคันธะภานะอธิปติมหาราชะยัสสะสิโสพุทธะปิตัสสะพระโหบุอินทธรรมนามหาปาลายิติมันตุชิติมันตุวะนะมันตุยัสสะสิโนมุทธะมานะ Vai-n jacket si-iaka wiro ingi water página sati Kumpatngga ng Adipati อุตรังจติสังราชากุเวโรตปัสสัจติยังคานังอเดปติมหาราชเจ้าศาสนโสดโวปุถะปิตัสสพพะหงปุถะมานามหัปภะาอิทิมันโตชุติมันโตวันโนวันโตเจ้สศาสนาโมทัมานาอภิกรรมุภิกขุนังสมิติงวะนังปุริมาติสังทัตตะละโถะกิตีนัวิวโรปะโขปัจฉิมีนะวิวโรปะโคกุเวโรอุตรังทิสังจตารุติมหาราชาสมัญจารจตุโรทิสาท่าน ทัทันละมานาอัังสุวันีกับปิรวัตเวที่สั่งมายาวิโนทัสสาอากูวิกันกาคสถามายากุเทนตุเวเทนตูวิทูจักวิทุตัวสหะจะาท่าโมกัลมาเสดตัวจักกินุทันทุนที่ทันพุจักปนาทุโอปปันโุตัเทวสุตทุจมาเตลิจิตตเจโนจักขันทพนารูระชาชโนสโพอากูปัจิโคเทวติมพุรสุริยมัจฉาอินเตจันเีจราคันุงคันทภาสหราชุภีมูธมานาอภิกรมงพิคุณังสมิติมวัง อาถาคูนัสภานาคราวิสาลังสันสักากัมพันลักตะลลาอาคูปยาคาสาาัญญาติภียาม,มุนาทัตตะราธาจะอาคูธา,ายะสุทิโรหรอราวัน,นุม,มหานอกโกสุปะาคาัมมิติงวันังยนินคราชีสนสารันติอิภาธิชาปะชีวิสริจักูไปหายะสาเตวะนัมมัจปตา

จะมาโยธานิพพันติพิกุลังสุเมติงวะนังอาภูจัติวะปัตวภีจัติโทวานยูตถาครมูวัตุนาวัตุนาเทวัสสุมูจัตยัสสะสะสหะเมตตากรุณากายุกาอาคุธิวะยัสสะสินนตัสิติสัตหากายาสเพรานะตะวันิโนอิทิมัตุเชติมตูกันนัมตุยัสสะสินนมูทัพมานะภิกกามมพิกุลังสุเมติงวะนังเวทุนจัติวะสารีจัสมาจัตุกิเยมาจันทสุปนิสาเทวะจันทมาคูปรากิตาสุริยัสุปนิสาเทวะสุริยะมาคูปริตา นักกิตานิพุรักิตวาอาคูมันทวราหกกาวชุนังวชโวสิโธสโคปาคัปุรินทเถโธตัศเตตทัศทากัยาสเปนังนัตตมณีโนอิทิมันตูชิติมันตูวันนัมันตูยัสสินโนมุทธมนาอภิกรรมุพิคุณังสุเมติงวังอถาคูสาภูเทวชะลับมรสิริขาลิวะอริทกาเจโลยะจะอุมมาปุพานิพาสีโนวรุณาสัธรรมะจะอุจจาะอนิชกาสุริละยุจิลาอาคูอาคูวชวาณีสีโน ตสิติทัศธากายาสเพรนนตวานิโนอิทธิมันตุชิติมนตุวันนตวันตุยัสสินุโมธรรมนาภิกกรมพิจิวัตนังสมิติมนังสมานามหาสมานามะนุสสามนุสสุตธรรมทัศิปุจิกาอากุอากุมโนปตุจิกาอัตตะคุหันโยเทวายเจจลิหิตวาสินุปรคะมหาปรคะอาคุเทวายัสสินุทัศิติทัศธากายาสเพรนนตวานิโนอิทธิมันตุชิติมนตุวันนตวันตุยัสสินุโมธรรมนาภิกกรรมพิจิวันัง ทุกากรุมหะอาดุนาอาคูวิการนาคาสหะโอทัตะไคหาปัมโมขาอาคูเทวาวิจักนาสตามะทาหารักขชามิสกาจัยะสัตจฉโนแต่ในยังอาคาปูชนนยโยทิสาภิวัสติสิติสัตากายสเพนะนัตตะวณิโนอิทธิมันตุชื่ออิทธินตุตัวนันตุยะสัจฉโนโมทัมนาอภิกามุงพิคุนังสมเมติงวนังชีมิยาตุสิตายามากันทักายจยะสัจฉโนสัมพิทกาลามัสเซถาโชติมานาจะอาสวา นิมาราริโยอหุอะทะหุปะระณีมิตาตัสสิเตทัสสะทากะยะสะเพนะนัตตะวะณีโนอิธิมันตุจิตติมันตุวะนะมันตุเยสสะสินุโมทะมะนะอภิคามังปิภูรังสุมิติวะนังตัสสิเตทีวะณิกายาสะเพนะนัตตะวะณีโนนามันวะจินะอาคันตุยะกินเจทัสสิสาสะหะปะพุทธะชาติมะคิลังโอกขาตินะมะสาสวังตะขิมุขังตะลังนะข้างจังทั้งวะอะชีตาติตังสุภามาปะระมะโตจะปุตตะอิธิมันตุสะหะ tanang kumaro di soja sopaka semiting wanang jasa paham maro kanang maapapi di dati wapano si dipanto bisemakaya jasa siswato sita isila agupa jeka wasat watino te sata majato aga harito pariwari to te jasa pe api kante sinte tipe sepaham aje malasena api ka mi pansa kan hasa manti yang e takkan tata pan tata ไปที่มาตะละมาหาจักรสวังกะัตะเพะาาระวังยิถาปภูสกูมีโคธนะยันโตสวิชกูตถาโสปตุทาวติสังกุโตอัศยังวเสตันจะสพังอภิญญายาวบวิคิตามานัจคุมาต่ตัอมนตยิสัทธาสาวกีศาสนาณิละติม,มาลาเสนาอภิกันตาเตวิชานาคาภิกกบูที่จะอาจาปะปปมกะลงสุตวะพุทธศาสสานังวีตระคิหิปกามุงนี้สังโลมันปิอันจุงสัพเพพิชิตสังฆามาพยื่ย ติตายสัจจนโมทันติสาปุติหิสักกาเตชเนสุตาติบุตรจุลชัยยปกรณน,นโมเตพุทธเตชัสระัตนาตายะธรรมะเตชะประสิทธิประสิทธีวานารายปะระมิสุราเจธิพามาจะอินทาจะจะตุโลกาคัมพีละขกา,ขา สมุทาภูตังคังคาจะพหามะชยประสิทธิภวันตุเตชัยยะชยยะเทลานิเลนิอุตติอุตตินาทินาทีชยชยยะขัดคนลัตตะนะนิสัยนิไรใสเสนะมะมีรุราชะพุละนาดชีชัยชยะคัมพีนัสวงพีนาเคินทนาคีปิสาจะภูตากาลีชยชยะทุนิมิตาโลคีชยชยยะ ิงคีสุธาทานนะมุกชาเตยชยะวัุนนะมุกขสัตราเตยชัยะจำปาทินาคุขะกุลละกันถกเตยชยยะฮัชกุลนนะัตุรงสุกรุณผูชมสีหาพยาคาทีปาเตยชยะวัุนนะสุขายาตาชิตาชิตา เสนาดีปุณณสุธินรดีเจยยะชยะสุขาสุขาสีวิเจยะเยะธรณีอินทะเลสุาสุชยยเยชยยะรณีสานติตถาชยะชยะมังกราชตัจยาพระเขวีชยะชยะวรุณนัขีชยเะชยะลกขสสุรภูชาเตชาเัยะชัยะพัมมินทักขันนาชยเชยราชาธีราชใชัยยเชยปัทวิง วังเจยะจยอตตะอันตาปัจเจกะพุทธสาวังเจยะเจยะมหิสุรุฮารุฮารินเทวาเจยะเจยะพระมัสุรัคโขเจยะเจยะนาคูวิรุหคูวิรุปัคโขจันทิมารวิเินฑูจะเวินติโยจัเวโรวะนุโนปิจัปอชิวายโยจัปปุญชนุกุมารุสัตตะรัตถุปัโกอัตตารัสะมหาธิวาสิทธิตาปัสสะอาทะโย อิสิโนภะควาสัพพาชยะราโมะวันตุเตชยะธโมจะสังโคจะทะปาโรจะชยยะกังอิเตนะชยะเตเชนะชยยะโสธีพวันตุเตอิเตนะพุทธเตเชนะหุตุเตชยมังคะลังชโยปิพุทธสสิริมตูอายังมลสัจจปาปิมตูปะราชโยโอโคชยมโพธิมันตีปะโมทิตาชยยะยะสาพะมะคะนามหิสิโน ชายโยปิพุทธสัสสิลิมะตัอายังมารสัจจปาปิมตัปราชโยอุโกสยามโพธิมันเตปปะโมทิตาชยยะสถาอินทะขนาเมหินสีโนชายโยปิพุทธสัสสิลิมะตัอายังมารสัจจปาปิมตัปราชโยอุโกสยามโพธิมันเตปปะโมทิตายชยยะสถาเทวคนาเมหินสีโนชายโยปิพุทธสัสสิลิมะตัอายังมารสัจจปาปิมตัปราชโย โอโกสยามโพธิมันตรีปโมูิตาเฉยยะยถาสุปันนักนาไมหิสีโนเโยุปิพุทธศาสิริมตัอายังมาราสาจจปาปิมตัวปราชโยโอโกสยามโพธิมันตรีปโมูิตาเฉยยะยถานะักขณาไมหิสีโนเโยุปิพุทธศาสิริมตัอายังมาราสาจจปาปิมตัวปราชโยโอโกสยามโพธิมันตรีปโมูิตาเฉยยะตถาสภมคณาไมหิสีโนชโยโยตูโพธิยามูเรศกยานันนันทิวัฒโน เอวังตะวังพิชโยหูหีเชยสุดเชยมังคะเลอปราชิตจปัลลังเกสีเศปตาพิปูคะเลอภิเศกีสภพพุธานังอาคับปโตปโมติจุนักขัดถังสุมังคลังสุปปัตังสุหุตตังจุขนุสุโมหโตจะสุจิตถังพรมมจาริสุปักกินังกายยากรรมมังวากามังปักกินังปักกินังมโนกรรมังปณิตีเตปักกินาปะคักินานิกัตบานะละปันเตถีปักกินี ที่อัถรรฐาสุจิตาวิรุหาพุทธศา,าสนีอโรคาสุขิโหันทนสหับสเพหิยาติพิสุดนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงฐานิอชิคตาที่คาย,ยุกาสถาโหุนตุสุจิตาหุนตุสภพธาดักันตุสภาสตานังดักันตุชินาสาสนังกะยากาจิปัทะดาเต พภีปุเรนตุมาโรรัฐายุตากาลีปวัส,สันตุวัส,สังวัส,สาวราหากาลูคาจุปัฏทาวาเตสังวินิวาเรนตุจะสัพพธาดายาสุขังจิตสุขังอราหันตุจะทาราหังบุตรสวดธรรมะนิยามเเวมัสตังอิบมสุตังเอกังสมัยยังพะกะวา สาวิทยังวิหารติเตเชวเนีานากับปิติกัสยะอาลามีตะตะละโขพคะวาภิกุอมันติสิพิกาโวติพันติติเตพิกุพคะวาตูปัจจสุตุงพคกวะอินตะโวจะอุปาทาวาพิกวีตถาตานางอุอนุปาทาวาตถาคตานางยิตาวะสาาตุธรรมะทิตตาธรรมะมานิยมตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคตัวอภิสัมพุชติอภิสัม มีที่อภิสัมพุชิตวาอภิสม,มีิตวาอจิกติเจเสติปัญญาเปติป,ปัฏฐาเปติวิวรติวิภัจิติอุตตานิกโรติสเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาพิกเวตถาคตานางังอนุปา,าทาวาตถาคตานางังทิตวาวาสาตุธรรมะทิตตาธรรมะนิยามสเพสัพงขาราทุกขาติ ตั้งตถาคตโออภิสัมพุชติอภิสมัยที่อภิสัมพุชิตวาอภิสมิตวาอจิคติเทสติปัญญเปติปัฏเปติวิวารติวิภะชติอุตานีกโรติสเพสังขาราทุขาติอุปาทาวาพิกเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังยิตาวะสาธาตุธรรมตทิตตาธรรมนิ ยาเมตาสัพเพธธรรมะอนัตตาติดังตถาคตุอภิสัมจะพุทธสติอภิสัมเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสัมเมตวาอจิคติเดชติปัญญาเปติปัญญาเปติวิบารติวิภาชติอุตานิการติสัพเพธธรรมะอนัตตาติอินธมโมวจารภควาอัตตมานาตีพิคุภควาตุภาสิตังอภินันทุนติอุสวดปฏิตาลคาถา อตินางนาวะคะมียะนปะติสังเกอนาคตังบุคคลไม่ควรกำลังสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงผบวงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะทติตามหีนันตังอปะนัจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็รับไปแล้วสูเปนอนาหตก็ยังไม่มาปัจจุันันจะอยู่ธรรมังตถาตถาวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิทาาณดูนูโดยฮเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะในหน้าที่น้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่เงันเงันคนอคนเทนเขาควรพราะคูรอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจจากมาตาปังโยจตกสะมระนังสุเวความเพียนเป็นเกียรติที่ต้องทําวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะโมหิสังฆารันเตน,นะมะหาเสนีนะมะจุนาเพราะการผิดผัดเพี้ยนต่อมาจุราชซึ่งมีเียนหยมากย่อมไม่มีสำหรับเราอีวังวิหารติมาตาปิง อโหรตะตมะรทิตังตังวิปัตเิกัตโตติสันติอาจิาตไิมุนิมุนิผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกยดขานทั้งกลางวันกลางคืนว่าเป็นผู้เป็นอยู่แม้เพียงนาทีเดียวก็น่าชม สอสถธรรมสังเวคปัจจาวิคณะสัพเสังขารอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพพพสังขารทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเกิดพอเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพพธรรมานตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุบังชีวิตตั้งชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกบังมรณะนงังความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามาทิตตับทังอันเราพึงจะพึงตายเป็นแท้มรณะ,ะป Arctic, ริโศนางมีชีวิตตั้งชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตั้งมีอันนี้ังชีวิตของเราเป็น ของไม่เที่ยงวัะนดังมีนิตะนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะวันที่สังเวชอายังกายโยอจ,จิตรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเิเ,เตเวิญญาโนครั้นปัสศจากวิญญาณชินโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเทศสติจากนอนทับปัฐวิงซึ่งแผ่นดินดะลิงคาลังอิวะประดุด,ดังว่าท่านไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อน,นิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุป,ปะทวะยะธรรม,มนิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปเชตติตาวานิโรชติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปด้สังบูปะสมโมุจุโขความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งจะเป็นสตารันติจัตสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมาริสลีที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่ทีวาหังมลริสสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนาทิมีอทะสังขโยูความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบุสวดไม่ตายยังกินจิตยังกินจิกุศลังกรรมมังสะเพหิปะเตหิกระตังปุญญังดวงอนุโมทันตุสุนัตนตุโพนตเยทตทิทิวา อสิงธานีอาทิพระตาทีขาโยโสถาหุนตุสุขิตาหุนตุทุกขาปมุจันตุมาตาพิตาสุขิตาหุนตุทุขาปรมุนปรมุนจันตุสเพยาติกาสุขิตาหุนตุสเภายาติกาสุขิตาหุนตุ ท so you ุขาปมุลจันตุสเพปิตาสเพยขาสเพปิตาสุกิตาหุนตุทุกขาประมูลจันตุสเพอาจารยุปัจชายาอาตุสุกิตาหุนตุทุกขาประมูลจันตุสเพเทวาสุกิตาหุนตุทุกขาประมูลจันตุสเพสะมาตินังสมิชนตุโบ บทส,สวดบ,บูชาหลวงปู่ทวดนโมโพธิสัตตอาคันติมายะอิติปะว,วาณโมโพธิสตูอาคันติมายะอิติปะว,วาณโมโพธิสัตูอาคันติมายะอิติปะว,วาปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาชินีทูปีขเรโพธิขเรตหิงตหิงตาธรรมอาเะะพวกบรรทุกุูชิตาสุทิงกระุณเตตะวิหารมันเทลี เราจามชานาวิกาจพิฆาบูสารนิการทานปฏิอุปัสกาก้ามาจเกสัยนี้ข้าจาจิสลาสปานภูตาสุกิตาภวันตุเตเชลาผู้ไทยยปีจะอันทสัมภวาสังเสชาชะตาอัตบูปปาลิกานิยานิกังธรรมะรังปจิจเตสเพปิทุกขสะกระดุตุสังขยังทาจุติลังสตังธรมโมธรรมะธาราจบุกะลาสังกูหุตุสมะโควะหัตอัทายะจะหิตายะจะันำเฮละขันตุสัทธตมุสเพปิธรรมจาริโน วุธิงสามปะภูนิยามะธรรมิอริยปวีทิติปสันนาโฮตุสัเพหิปาเนินโนพุทธศาสนีธรรมะทารังปุิวชนโตกาลิทิวโปภวสตุวุธิภาวายสตานังเสมิตินินตุเมตนิงมาตาปิตาจะอัจารชังนิจังรังคตุปุตะกลงอีวังธรรมีจะรัช่าโนปะชังรังคตุสัปะทาเทิวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปิตาชนิดทุกขหาพยาปิตาชนิดพยาโสขปิตาชนิดโสกาหุนตุสเปวีไปนิโนอิตาวะตาจามิสัมพะทางมุญญะสัมพะทางสภิทิวานุโมทันตุสัพะสัมปเสตุทิยาทานังท่ทันตุสัทายะลิศีลังละขันตุสัพะถาภาวนาพิทาต้าหุนตุคัดฉันตุเทวตาคาตาสุมังคลคาถาหุนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพะเทวตาสภะพุทธานุภาเวนสุติหุนตุเนรันตรัง โมตุสัพพังสุบังคลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพัฒมานุภาเวนะสุธีโมตุนิรันตรังโมตุสัพพังสุบังคลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังคานุภาเวนะสุธีโมตุนิรันตรังสัพพีพุทธาปรัปปตาปัจเจกานังจะยังพลังอรหันตานันจะติชนะลักขังพนามิสัพพโสสัพพีพุทธาปรัปปตาปัจเจกานังจะยังพลังอรหันต์เจนะลักขังพันธมิสัพพโสสัพพีพุทธาปรัปปตาปัจเจกานังจะยังพลังอรหันตานันจะติชนะลักขังพันธมิสัพพโส สภีพุทธาปรตปตาปิจิกานันจะยังพลังอรหันตานจติเชนะรักขังประธมิสะปสสพุทธาประปตาปจิกานันจะยัพลังอรันตานจติเนะรักขังประธมิสะปสสพุทธาปรปตาปจิกานันจะยัพลังอรันตานจติเชนะรักขังประธมิสะปสสีพุทธาปรปตาปจิกานันจะยัพลัง อรันตนันจัตติเชนะละักขงพัตมิสปะโสสเปพะพุทธ,ธาภรณ์ปตาปาจิกาลยังพลังอรันตนันจัตติเชนะละักขงพัตมิสปะโสด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพาเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพาเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแดสล่สมเด็จพระนางเจ้าเสรีกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพัน 1, ปีหลวงผู้เสด็จสูส่สวรรคารายขอ อันนี้ทรงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นศัพ์พระสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งค่าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภยัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อสุจริตมังง่งคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิิตั้งมั่นในพระธรรมคําสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลและนานอีกทั้งขอเทพ เทวดาทั้งหลายผู้ได้แอโมูนาสาธุในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายศิทธิทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวนำถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมเ็ตได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและลิธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทญสาุ